เป็นฝีดัดสวัสดีนะครับนะ วันนี้นะครับ ทางช่องตบไก่เนี่ย รู้สึกตกใจเกี่ยวกับข่าวที่ทางช่องตบไก่เนี่ย ได้ยินมา หรือเห็นมากับตาเลยนะครับ เพราะว่า มันเกี่ยวกับเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า PUBGLITE นะครับผม PUBGLITE เนี่ยประกาศปิดให้บริการเกม PUBGLITE อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ทางเพจของ PUBG เอง PUBGLITE นะที่มาออกมาประกาศเนี่ย เขาได้บอกไว้ว่า ประกาศปิดให้บริการเกม PUBGLITE ถึงผู้เล่น PUBGLITE ทุกคน ทางทีมงานรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จำเป็นจะต้องแจ้งข่าวร้ายให้ทุกคน ได้ทราบว่าหลังจากการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เราจำเป็นที่จะต้อง ทำการตัดสินใจที่ยากลำบากในการปิดบริการเกม PUBGLITE นะครับ โดยมีการกำหนดการดังนี้ 30 มีนาคม 2021 UTC นะครับ เว็บไซต์ PUBGLITE เนี่ย .com จะปิดให้บริการ ซึ่งจะส่งผลให้ ไม่สามารถดาวน์โหลดตัวเต็ง ได้นะครับผม ในวันที่ 29 เมษายนเนี่ย ของปีนี้เวลา ตี 5เนี่ย UTC จะปิดบริการเซิร์ฟเวอร์ปิดให้บริการเลยนะครับ 29 พฤษภาคมนะครับ ฝ่ายสนับสนุนของ PUBGLITE เนี่ยยุติให้การบริการ ผู้เล่นจะสามารถบริการเกมได้ตามปกติถึงวันที่ เวลาปิดนะครับ ให้บริการที่ได้ระบุไว้ข้างต้น เราขอขอบคุณผู้เล่นทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุน PUBG มาโดยตลอดครับจากทางทีมงาน PUBGLITE นะครับ นะข่าวนี้เนี่ยมันรู้สึกว่า ตัวผมเนี่ยรู้สึกตกใจนะเพราะว่า PUBGLITE เนี่ยผมก็เล่นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบไม่กินสเปคเครื่องอะตอนนั้นโอ้ ก่อนที่จะซื้อคอมอีกตอนนั้นผม อะไรอะ ไปร้านเกม เพราะว่า แบบ ยังไม่ตังค์ซื้อคอมอะ ประมาณนั้น แล้วคอมร้านเกมมันไม่ได้แรงไงแล้วด้วยความที่เราอยากเล่น PUBG โดยที่ PUBGLITE เนี่ยมาเปิดเนี่ย ก็ถือว่า เป็นโอกาสให้เรานะครับ ได้ลองเล่น PUBG ดูสักครั้งหลังจากที่ผมเล่นไปเนี่ยเว้ยผมรู้สึกชอบมากเลย PUBG เนี่ยนะ แล้วเมื่อเราคลิกไป ใน ที่เว็บไซต์ที่เขาชี้แจงนะครับ โดยข้างต้นจะเขียนว่าประกาศการปิดให้บริการในวันที่ 29 เมษายนนะวันนี้วันที่ 30 เมษายนเมื่อวันที่แล้วเอง โดยข้อความมีอยู่ว่าสวัสดีทุกคนเรารู้สึกตื้นตันได้ที่ได้รับการสนับสนุนของเราแฟนๆ PUBGLITE ที่ได้มอบให้กับเรามาตลอดช่วงระยะเวลาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ เราหวังว่า PUBGLITE เนี่ยจะสามารถความเพลิดเพลินให้แก่กับแฟนๆในระหว่างที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้าง แต่ทว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำการตัดสินใจที่ยากลำบากในการปิดให้บริการลงหลังจากที่ได้การพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เราเสียใจจะแจ้งให้ทุกท่านนะครับ ทราบว่าการให้บริการ PUBGLITE เนี่ยถูกกำหนดให้สิ้นสุดในวันที่ 29 เมษายน 2021 นะครับ กำหนดการปิดให้บริการก็อย่างที่เล่าไปนะครับ ก็นอกจากนั้นครับคุณยังสามารถประกาศ <coughs> อ่านประกาศครั้งก่อนหน้าของเราได้ที่จดหมายจากผู้พัฒนาเดือนพฤศจิกายน 2020 นะครับ ผู้เล่นจะสามารถใช้บริการได้ตามปกติจนถึงเวลาปิดให้กำหนดนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ย คือมันปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากวันที่ 30 นะ เราต้องขออภัยอย่างสูงพร้อมทั้งขอแสดงความ ขอบคุณกับผู้เล่นที่ให้การสนับสนุนเราทุกๆคน เราหวังว่าจะเป็น อย่างยิ่งว่าพวกเราจะรู้สึกพึงพอใจกับเวลาที่คุณได้เข้าเล่น PUBGLITE ขอขอบคุณทาง ทุกท่านนะครับที่ได้เล่นกับ PUBGLITE นะ ก็อย่างที่รู้ก็ปิดกันแล้วนะ สงสัย PUBGLITE ก็จะเป็นเกมตำนานนะครับ ในประเทศไทยนะ ที่มันมากนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ก็วันนี้เนี่ยเราขอมาแค่ บอกนะครับว่า PUBGLITE ปิดแล้วนะ สำหรับวันนี้เนี่ย ทางช่อง Tob Kai เนี่ยขอลาตัวไปก่อนนะครับ เพราะว่า จะเล่นเกมนะครับ นะเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่มีคลิปจะดูนะครับ เพราะว่าคิดถึงเรานะ จุ๊บจุ๊บวันนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเฮ้